ทักทายสมาชิกที่เข้ามาทั้ง18ท่านนะครับโอ้โหเตะดีนะครับเจ้าตัวเล็กนะครับ มาเจ้าเหลือเฟือเปิดหัวยกขึ้นไปน้องปาล์มว่าไงเตะเรียบร้อยแล้วครับ พอถอดเสื้อมาแล้วน้ำหนักเบานะครับบินนะครับ เสิร์ฟไปนะครับ เจ้าไอ้เปิดเจ้าไอ้ยกขึ้นมาตัวเล็กไงเตะเรียบร้อยแล้วครับ ของเอาเสิร์ฟเจ้าปาล์มเปิดเอายกขึ้นไปว่าไงเต็มรอบเรียบร้อยดี น้องนิกยังไม่เตะนะครับน้องนิกมาถึงสนามแล้วครับรออยู่นะครับ เหลือเฟือนำอยู่นะครับเจ้าอ้ายเปิดหัวเจ้าอ้ายยกขึ้นมาตัวเล็กว่าไงเตะโอ้โห เสิร์ฟมาเปิดหัวเหลือเฟือยกเข้าไปเตะโอ้โห เตะตรงไหนก็ได้ครับอย่าลงตรงหน้านะครับไม่แตกก็แหกนะครับเตะขนาดนี้ครับ เอาเสิร์ฟนะครับปาล์มเปิดเจ้าเหลือเฟือยกขึ้นไปเตะโอ้โห เตะแบบนี้แต่ก็มีเท่าไหร่ก็ไม่เหลือครับพังหมดนะครับ หนึ่งนะครับ นี่ครับ ว่าไงตัวเล็กเตะโอ้โหมาแล้วครับโอ้โหเนาะ นั่งข้างบนนั่งบนสแตนนี้อย่าว่ารอดนะครับถ้าไม่มองนะครับ ขากล้องหักก็เพราะไม่ได้มองนี่ครับมันมาเต็มๆนะครับ ลูกกระทบพื้นแล้วก็ กระเด็นขึ้นมานะครับเอาแล้วไงฝั่งนู้นแล้วครับเจอแล้วเต็มๆเลยหน้ากล้องดีแต่ไม่ร่วงลงมาต่อสองนะครับเอาเปิด เอายกขึ้นไป เปิด เอายกขึ้นมานะครับเตะเรียบร้อยแล้วครับ เอาเจ้าไอเปิดตัวเล็กว่าไงเตะดีนะครับ เอาเสิร์ฟมานะครับน้องปาล์มเปิดหัว เอายกขึ้นไปน้องปาล์มว่าไงซันแบ็กไปโดนโอ้โห มีลูกพลิกแพงด้วยนะครับมีซันแบ็กด้วยนะครับน้องปาล์มนะครับ ข้างสนามฮือเลยครับไม่ใช่ นะครับเจ้าอ้ายเปิดยกขึ้นมาเจ้าตัวเล็กเตะโอ้โหเตะระเบิดลูกแล้วก็แตกนะครับ เอาเตะดีนะครับ เปิด เอายก เตะโอ้โห เตะระเบิด เอาเหลือเฟือยกเข้าไปน้องปาล์มเตะเรียบร้อย เอาเตะนะครับ ครับ เอาเสิร์ฟไปนะครับเอาเปิด เอาอ้ายยกขึ้นมาเจ้าตัวเล็กเตะเอาเตะระเบิดอย่างนี้ลูกก็มีเท่าไหร่ก็ไม่เหลือแล้วครับพังหมด แต่ก็แต้มเดียวเกมนะครับเกม8นะครับ7-4นะครับเอาเสิร์ฟมาเหลือเฟือเปิดเหลือเฟือยกเข้าไปเจ้าปาล์มเตะเรียบร้อยยังเอาตัวรอดไปได้นะครับ เอาเปิดเอายกขึ้นมาเตะเอาเตะระเบิด7-4นะครับแต้มเดียวเกมไม่เกมเปิดเอาแตกเกมไปแล้วครับ เอาเจ้าอ้ายกับเจ้าตัวเล็กชนะเจ้าน้องปาล์มกับเหลือเฟือไปที่8-4นะครับโอ้โหอย่างสุดมันนะครับ